สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมงานตัวว่างนะครับ ชุดนี้เป็นงานพร้อมส่งนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ทั้งลำนะครับ ชุดนี้ ก็ทำสีเพิ่งเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็เป็นงานของน้องนะครับ ทำไว้นะครับ ชุดนี้เป็นตัวว่างพร้อมส่งนะครับ ก็เป็นไม้ชิงชัน ก็มีลำที่2กระบอกเดียวนะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับ ทั้งลำเลยนะครับ ระยะชัก 65 ทิ้งปลาย 45 นะครับ กระบอกอื่นก็ ระยะชักจะอยู่ที่ 70 นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่ 45 เซน ปีกก็จะอยู่ที่ 55 เซนนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์แต่งให้พร้อมนะครับ ก็มีล็อกปีกล็อกใต้ปีก แล้วก็น็อตทำสีนะครับให้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 9,000 นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูงานแบบใกล้ๆนะครับ ก็จะมีมือสอดอยู่1ลำนะครับ นี่ก็เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ ไม้มะลิด ที่เหลือเป็นชิงชันทั้งหมดนะครับกำคอล่องนิ้วนะครับ นี่นะครับ3กระบอกนี้จะแกะ checker ด้วยนะครับนี่นะครับแกะ checker เพิ่ม500 บาทนะครับ ถ้าแกะ checker ราคาก็จะเป็น 9,500 ไม่แกะก็จะอยู่ที่ 9,000 นะครับ ชิงชันเป็นไม้บ้านเก่านะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ งานสวยๆนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ชุดนี้มีพร้อมส่ง ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ID line @929wgrrm นะครับ ID line อีกอันก็จะเป็น 0955026338 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการก็แจ้งมาได้นะครับ มีของพร้อมส่งนะครับ ชุดนี้ งานสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ทำสีเพิ่งเสร็จเลยนะครับ ชุดนี้ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับ เก็บงานได้เนียนมากนะครับ ขอบไก่สแตนเลสนะครับ นี่ก็เป็นชิงชันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกำคอนะครับ นี่นะครับ เป็นครอบไกสแตนเลสนะครับนี่นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ ก็รอเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ก็วันสองวันนี้พร้อมส่งได้เลยนะครับ ชุดนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ สนใจลำไหนก็แจ้งได้นะครับ ถ้าลำแรกก็บอกว่าลำที่1ที่2ที่3ไล่ไปนะครับ สนใจลำไหนก็แจ้งมาได้นะครับ ชุดนี้ มีของพร้อมส่งนะครับ ค่าส่งแบบโอน100ค่าส่งแบบปลายทาง ลูกทางไปรษณีย์เขาจะเลือกเก็บร้อยละ3ถึงร้อยละ5นะครับ ก็เดี๋ยวราคาแบบปลายทางก็คุยกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะ เทปออกนะครับทำสีเพิ่งเสร็จนะครับ เป็นไกละครังทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ อุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอก3ลูกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไกนิ่มๆนะครับ ชุดนี้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ